ค่ะน้องไอ
สวัสดีค่ะ
เหมือนแวะไปหลอมละลายแป๊บเดียวไงเอาไม่ได้เจาะลึกเห็นบอกว่านางเต้นลืมไปเลย
ใช่ โอ้โห100 กว่ารอบ
อ๋อยังไงบ้างคะท่า
ก็คือว่าท่าเนี่ยไม่เท่าไหร่ค่ะท่าเนี่ยก็เยอะตามปกติอยู่แล้ว แต่ว่าใน MV เนี่ยมีทั้งน้ำแข็งทั้งน้ำทั้งหิมะและก็ไฟด้วย
อ๋อ อาจจะป่วย คือพี่
ก็ กลับมาก็เลยป่วยอย่างนี้ วันนี้ก็เลยบริจาคโลหิตไม่ได้นั่นเอง
ปู่พุ่มกับ MV นี้แบบขนาดนี้เลยเหรอคะ
ก็อยากให้ MV ออกมาแบบ perfect ที่สุดอะค่ะเขาก็เลยแบบ
อ่า ค่ะ
อยากจะเหมือนเป็นตัวแทนแบบไอชื่อไอซ์อย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มีแบบพวกน้ำน้ำแข็งอะไรความเย็นอะไรอย่างงี้ด้วย
ซึ่งไม่ได้ดูหนูเลยในหนึ่งเนาะแต่ก็เต็มที่
เต็มที่ค่ะ
ใครเป็นพระเอก MV ล่ะ
ให้ MV เนี่ยก็
หล่อไหม
อุ้ยใช้ได้อยู่นะแต่ว่า
อืม
ก็อยากให้รอดูกันค่ะ
ค่ะคือเซ็กซี่ไหมคะหรือว่า
ก็มีบ้างด้วยชุดด้วยแหละค่ะ ด้วยชุดก็เขาก็ทำมาให้แบบเซ็กซี่เต็มที่อยู่แล้ว แต่อยู่ที่ตัวไอด้วยว่าจะออกทำออกมา <laughs> จะทำออกมาเป็นยังไง
ค่ะ MV ได้ดูตัวไหนคะน้องไอซ์
วันลอยกระทงนี้เลยค่ะ 28 พฤศจิกายนนี้แน่นอน
28 ค่ะดูก็ ละลายกระทงไปเลย
ใช่แล้ว ดูเสร็จไปลอยกระทงอย่างนี้เลย
ค่ะแต่ชอบโชว์ที่เล่นวันคอนเสิร์ตธันเดอร์โดมอะค่ะ
อ๋อค่ะ
กับโซ่ค่ะพ่อแง่แม่งอนอ๋อ
โทรไปไหนคะ อ๋อ ที่เป็นเพลงบอมเบย์ใช่ไหม
ใช่อ๋อค่ะคือยังไงคะตอนเล่นเขินกันไหม
ตอนเล่นก็ไม่เขินเพราะมันเป็นธรรมชาติที่จะต้องตีกันตลอดเวลาอยู่แล้ว <laughs> ก็ไม่เขินค่ะ
ตี ตีกันบ่อยมันเหมือนละครนะคะพ่อแง่แม่งอนอ่ะ
ก็ไม่เหมือนนะ มันก็ชีวิตจริงเนี่ยแหละ ก็แบบว่าทะเลาะกันไปมาเพราะด้วยความที่น้องเขาก็เด็กอะไรอย่างงี้
แล้วก็เตี้ยด้วยอุ้ย แล้ว
เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
แฟนๆอยากให้เป็นคู่จิ้นอ่ะเรารู้สึกไงบ้างคะกับคู่จิ้นนี้
ก็รู้สึก ดีค่ะชอบเราสองคนก็ดีค่ะ
อืมอืม
เหมือนแบบว่า ก็ดีที่แบบมีคนรักเราเพิ่มขึ้นดีกว่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็เหมือนเวลาที่แบบมีงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนมีงานเพิ่มด้วยอะไรด้วยก็ดีใจค่ะ
เป็นเรื่องงานไปดีกว่าเนาะ
ใช่
บางคนเปรียบเทียบกับคู่ไบเนสหนูว่าไงบ้างแบบ
ไม่เหมือนกันหรอกไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน แต่ว่าคืออันนั้นนี่คือพี่กับน้องอันนั้นเขาคือเพื่อนสนิทอะไรอย่างนี้ มันมีความแตกต่างอยู่นิดนึง
เอียตรงนี้อย่างนี้ค่ะดูเป็นข่าวบ่อยๆนี่หลายคนเข้าใจคือคนจะไม่กล้ามาจีบหนูอะหนูโสดไหมคะเนี่ย
กล้าเถอะค่ะ กล้าเลยกล้าเลยจริงไอ
ชอบหนุ่มแนวไหนคะ
แนวไหนก็ แบบเหมือนไม่มีสเปคตายตัวแต่คิดว่าน่าจะเป็นคนที่แบบว่าคุยกันรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจเป็นคนตลกดีกว่าคนตลกชอบคนตลก
อ๋อ โซ่ไง
หืม <laughs> โซ่ตลกเหรอ
โซ่ไม่รู้แล้วมา ค่ะท้ายที่สุดป่าเนี่ยค่ะลอยกระทงนี้เตรียมฟัง MV เตรียมดู MV หนูด้วย
ค่ะก็ลอยกระทงนี้นะคะ วันที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะคะ เพลงของไอซ์หลอมละลายเนี่ยก็จะปล่อย MV ออกมาแล้ว
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามดูกันเยอะๆไอซ์ก็ตั้งใจทำเต็มที่นะคะ ก็คอยติดตามดูกันด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ